ทุกคนรู้จักเกมอย่าง Geometry Dash ไหมครับ ในเกมนั้นจะมีอยู่ด่านหนึ่งที่มีชื่อว่า Arpeggio ที่จะมีทำนองเพลงดังนี้นะครับ เพลงของด่านนั้นก็ว่ามันแล้วใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราเอาเพลงอย่าง Tap Royalty ไปใส่ในด่านนั้น มันจะเป็นอะไรที่โคตรเข้ากับด่านเลยทุกคน ก่อนฟังกดไลค์กดติดตามถ้าคุณชอบเพลงนี้
1738. I'm like, hey, what's up? Hello.
โอ้โหโคตรเท่
I just wanna chill,
ยาวนิดนึงนะคลิปนี้อยากให้ดูจนจบเลยแม่งเข้ามาก ไม่รู้ว่ายากไหมนะไม่เคยเล่นเหมือนกันวะ <laughs> โอ้โห โคตรเข้า